นี้เรามาแนะนำ ลูกกระสุน ครับ ลูกซองนะครับ อันนี้เป็นลูก เก้านะครับ ลูกเก้า นี่ครับเห็นชัดๆเลยนะครับ เป็นลูกตะกั่วนะครับ เบอร์หนึ่ง เป็นลูกเบอร์หนึ่งนะครับด้านใน อันนี้เห็นชัดๆเลยนะครับ ลูก สีขาวนะครับ อันนี้เป็นลูกเก้านะครับ ยี่ห้อ ครีเวอร์ mirage นะครับ เบอร์12นะครับ แต่เป็นลูกอันนี้เป็นลูก35นะครับ ดูด้านในครับ เป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ35นะครับ อันนี้เป็นลูกเก้านะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ ลูกเก้านะครับ
จะจ้าง
ดูด้านล่างครับนี่ความสูงของลูกกระสุนนะครับ
มีหลายต้นเหรอ
นะครับ
นั่นมาผูกอะมันจะมาเครื่องมันอยู่เนี่ยนี่
นี่ครับ ความสูงของลูกกระสุนนะครับ
นู่นมาวันนี้อะ
ในขนาดเท่ากันนะครับ
ผูกเหรอ
นี่เป็นลูกเก้านะครับ
เนาะมันว่างมีบ้าง
ลูก35นะครับ กระสุนลูกซองนะครับ
ต้นก็ต้นเดียวเหรอ
กระสุนลูกซอง
วันนี้จะล้มแล้วเนาะปลูกแล้วเนาะ
โอเคครับรีวิวลูกกระสุนปืนลูกซองวันนี้ครับ weapon clip นะครับ
นี่ลูกอย่างลูกเก้าเลย ลูกเก้านะ